สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับช่อง อัลติส วีออส รถมือ2นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ โอ๊ตรถมือ2นั่นเองนะครับ อยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์46 นะครับ วันนี้มาอัปเดตต้นปีกันบ้างดีกว่า สต็อกล่าสุดนะ รถตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเราเข้าออกเยอะเลยนะครับ เดือนที่แล้ว 200 คันภาพรวมนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของตัว อัลติส ดีกว่าว่าตอนนี้เหลือคันไหนอยู่นะ ทั้งตัวรุ่น 1.6G ตัว 1.8 ทั้งเบนซินทั้งไฮบริดนะครับ แล้วก็ตัว GR Sport ซึ่งเรามีเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ติดตามได้เลยนะครับ ว่าแต่ละคันราคาเริ่มต้นเท่าไหร่มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง และใครสามารถออกรถกับเราได้บ้างนะครับ ช่องทางการติดต่อยังคงเบอร์เดิมครับ 0984465222 และ ID Line ถ้าใครอยากจะพิมพ์แชททักมาหาผมได้ที่เบอร์นี้ แล้วก็ ID Line ก็ OAT 667 นะครับนะมีจอดหลายคันเลยนะครับ สีบรอนซ์สีขาวนะครับ สีดำนะครับนะใครชอบคันไหนติดต่อมารวมๆเนี่ยภาพรวมตรงเนี้ยนะครับ อยู่ประมาณสัก30 กว่าคัน นะ สุวินทวงศ์นี้รถเราจอดเยอะที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ ว่าเรามีปีไหนอยู่นะอย่าง 1.6G เนี่ยเรามีตั้งแต่ปี 19 ราคาเริ่มต้น 459 นะครับ อย่างคันแรกนี้นะปี 21 7195 เลขป้ายทะเบียนคันนี้ได้ปี 21 นะราคาดี 489 ครับ นี่เลยปี 21 นะไมล์ 120,000 เอง เครื่องยนต์เบนซิน ตัวรถสีบรอนซ์รถมือเดียวนะครับ ภายในเบาะหนังสีดำแอร์แบ็กรอบคัน แม็ก 16 ยางมิชลินที่เขาให้มานะครับ 489 ค่างวดประมาณ อยู่ประมาณ 8,000 8,500 8,600 เริ่มต้น อันนี้คร่าวๆนะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยตั้งแต่ 4 ปีจนถึง 7 ปี สะดวกระยะสั้นระยะยาวแจ้งได้นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% นะครับ ใครที่มีเงินดาวน์จะออกรถนะ มาตอนนี้เลยครับ เพราะว่าเราซับดาวน์ให้นะครับ ได้ดอกเบี้ย 1.99% 4 ปี ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดได้หมดเลยนะ ตัว rate ดอกเบี้ยนี้ติดต่อเข้ามาได้เลย อย่างคันแรกนี้ 1.6G นะครับ มีอยู่หลายคัน คันนี้ 1.6 ปี 21 คันนี้ก็ 1.6 ป้ายทะเบียน 1272 นะครับ ตัวรุ่นนี้ปี 20 ราคาดี ถ้าใครเน้นราคาก็มาคันนี้ก็ได้นะครับ ปี 20ราคา 419,000 บาทนะครับ เลขไมล์คันนี้ 200,000 โลอันนี้ผมแจ้งเลย ถ้าในสต็อกที่ราคาอยู่ประมาณสักแสนปลายๆ 200,000 ราคาจะอยู่ประมาณสัก 419 429 อยู่ rate ประมาณนี้นะ คันนี้ถือว่าได้รถใหม่อยู่ภายในสีดำนะครับ ค่างวดคันนี้อยู่ประมาณสัก 7,000 นะ คันหนึ่งปี 21 นะไมล์แสนต้นๆนะ ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาท แต่คันนี้อยู่ 7,000 เงินเดือน 15,000 ออกได้คนเดียวจบนะครับ 15,000 16,000 มีเครดิตอายุงานเกินปีนะครับ จบเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำ แต่เอาจริงๆนะ โดยภาพรวมนะครับ คนที่จะเล่นรถอัลติสนะ รายได้จะอยู่ประมาณ 18,000 20,000เนี่ยจบได้คนเดียวแบบไม่ต้องค้ำ นะติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยถ้าอยากจะนัดเข้ามาดูรถนะ เดี๋ยวผมจะไล่ดูเลยแล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีตัว GR Sport ซึ่งยังว่างอยู่แล้วก็ตัว Hybrid นะครับเดี๋ยวผมให้ดู GR Sport ก่อนตัวรุ่นเนี้ยสีเขาอาจจะได้เป็นสีขาวมุกซึ่งจะเป็นโคละโทนกับตัว Hybrid นะเห็นไหมเห็นตัวสีเขาไหมเขาโคละโทนกันคันนี้จะเป็นตัว 1.8 เบนซินตัวรุ่นเดียวที่ได้ชุดแต่งมาจากโรงงานทั้งกันชนลายล้อแม็กเฉพาะตัวสปอยเลอร์กระจกมองข้างสีดำอันนี้คือเบื้องต้นนะออปชันที่เขาใส่มาและคันนี้นะครับ เรามีรู้สึกว่าจะเหลือคันนี้ที่เป็นสีขาวนะไมล์ 50,000 โลราคาหน้าป้าย629 1.8 GR Sport สีขาวปี 20 อายุรถ 6 ปี คันนี้ค่างวดประมาณ 10,000 บาท นะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะค่างวดประมาณ 10,000 บาทคันนี้ก็ เงินเดือน 20,000 up นะเน้นคำว่า 20,000 ขึ้นไปนะครับ นะ จบได้เลยนะทักมาครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยตัวรุ่น GR Sport นะสวยนะครับ Feeling Sport เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟท้าย LED ชุดสเกิร์ตแม็กลายเฉพาะ 600,000 กว่าบาทผ่อนประมาณ 10,000 บาทนะหรือถ้าใครอยากได้ความประหยัดก็ไปตัว ไฮบริดก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะออปชันเขาแทบไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่แตกต่างกันในรายละเอียดของตัวรถอย่างคันนี้ก็จะไม่ได้มีชุดแต่ง นะครับแต่ว่าได้ล้อแม็กที่เป็นลายก้านถี่แบบนี้17 นิ้วเนาะเบาะหนังสีดำเหมือนกันแอร์แบ็กรอบคันคันนี้ก็ เลขไมล์แสนกลางๆ 579,000 บาท นะ ค่างวดต่างกันอยู่ประมาณสัก 50,000 โดยประมาณ นะ โดย rate อันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 9,000 กว่าบาทนะครับตัว rate ค่างวดโทรเข้ามาได้เลยนะใครอยากได้ตัวไฮบริดเรามีตัวไฮบริดคันนี้นะครับซึ่งเป็นตัวรุ่น 1.8 ไฮบริดตัวพรีเมียม นะอันนี้ตัวพรีเมียมนะครับ 1.8 ไฮบริดพรีเมียมปี 22 เนาะแล้วก็ไกลๆเราจะมีตัวไฮบริดตัวรุ่น Smart พวกตัว Smart ตัว Entry เนี่ยเรามีหมดเลยนะ เรามีนะนี่ให้ดูตรงนี้ คันนี้ราคาก็จะเรียกได้ว่าไปเทียบเท่าใกล้เคียงกับตัว 1.6G เลยนะ แต่ได้ตัวเครื่องที่เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันคันนี้ 519,000 บาทปี 21 ไมล์ 140,000นะครับได้เบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันครับคันนี้ นะราคา soft ลงมานะครับค่างวดอยู่ประมาณสัก rate ค่างวดประมาณสัก 8,000 กว่าบาทนะคันนี้ นะ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับคันนี้ประมาณ 8,500 8,600 อันนี้ผมคร่าวๆนะได้ตัวไฮบริดเลยคันนี้ก็น่าเล่นนะครับฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพอันนี้ผมแจ้งเลยแล้วก็มีคันนี้ที่เป็นตัวรุ่น 1.8 เหมือนกันเครื่องยนต์เบนซิน นะครับคันนี้ 1.8 สปอร์ตนะเมื่อกี้ผมให้ดูไฮบริดตัว GR แล้วก็ตัวสปอร์ต 599 ปี 21 นะเห็นไหมเรามีอัลติสให้เลือกมากมายหลายรุ่นเลยนะครับลองเข้ามาดูกันได้นะเข้ามาดูกันได้เลยอันนี้แค่โซนด้านหน้านะรถจอดเยอะแล้วด้านหลังก็ยังมีตรงนี้ก็จะมี Civic FE จอดแซมๆอยู่ตรงนี้คันหนึ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแจ้งราคาคันนี้เผื่อมีใครสนใจเปรียบเทียบกันอยู่คันนี้ไมล์ 40,000 รถปี 23 1.5 EL 759,000 บาทค่างวดประมาณ 13,500 นะสีขาวมุกนะใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้ นะครับแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นมีจอดสีบอลสีขาวเนาะสีดำเราก็มีนะครับ คันนี้สีดำ ป้ายทะเบียน 3140 1.6G นะครับตรวจรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย 429,000 บาทคันนี้ไม่180,000น้อยกว่า 200,000 ก็ยังถือว่าดีนะครับค่างวดประมาณ 7,000 เงินเดือน 15,000 จบได้ใครอยากได้อัลติสมือ2ไว้ใช้งานใครหารถวิ่งงานนะครับเอาไปทำประกอบอาชีพก็ได้หรือถ้าใครใช้รถเยอะๆบ่อยๆนะอัลติสเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมบอกเลยว่า maintenance ไม่ยุ่งยาก ศูนย์บริการเยอะนะและที่สำคัญอะไหล่มีทุกเกรดประหยัดเงินในกระเป๋าเราไปได้เยอะพอสมควรเลยสนใจก็ทักเข้ามาครับ 0984465222 นะคันนี้ 400,000 กว่าบาทเนี่ยคันนี้ก็ 400,000 กว่าบาทเหมือนกันสีบรอนซ์เงินมีให้เลือกหลายคันเลยนะคันนี้ 489 ปี 20 1.6G ทุกคันจะเป็นรถหน่วยงานหมดเลยนะครับ รถหน่วยงานครบสัญญาเช่าที่หมดสัญญาปลดระวางออกมา เนาะเดี๋ยวมาดูด้านหลังว่ามีอัลติสจอดอยู่อีกบ้างไหมนะครับส่วนใหญ่ตรงนี้โซนรถมันจะจอดค้าๆกันอยู่ นะ อันนี้ก็ใช่ตัว Minor Change ราคาเริ่มต้น 389,000 บาท 399,000 บาท นะใครหารุ่นนี้ก็มาได้ครับค่างวดอยู่ประมาณสัก 7,000 อ่ะ 6,000 ปลายๆ 7,000 นะครับเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน นะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็จะมีอัลติส อยู่เหมือนกันนะครับมี 1.6G นะครับส่วนคันนี้ก็เป็นสีขาวอันนี้ก็สวยนะ ป้ายทะเบียน 7452 สำหรับตัว 1.6G ปี 20 ราคา 429,000 บาทนะครับเนี่ยลูกค้าจะเห็นได้เลยว่าราคา 400,000 ต้นๆมีจอดอยู่หลายคันนะครับใครอยากได้ราคาซอฟต์ๆมาได้เลยนะครับถึงเลขไมล์จะ อาจจะรู้สึกว่าสูงนิดนึงนะครับแต่เราดูแล maintenance เหมือนรถป้ายแดงเลยเรามีศูนย์ไทยพัฒน์ดูแลเรามีทีมช่างดูแล เราเตรียมรถให้เรียกได้ว่าเหมือนรถใหม่เลยนะเรามีตรวจรถให้เลยนะครับสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะผมอยู่สุวินทวงศ์46นะคลังอัลติสมือ2ที่เยอะที่สุดในโซนฝั่งมีนบุรีสุวินทวงศ์เสรีไทยนะต้องมาที่เพชรยนต์เลยติดต่อหาผมโอ๊ตเพชรยนต์คนนี้ได้เลยคนที่รีวิวคลิปอยู่นี้นะครับที่เบอร์ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยสนใจคันไหนนัดชมดูรถได้หรือถ้าใครถูกใจคันไหนนะจองออนไลน์กันเข้ามาก็ได้ปลอดภัย 100% นะครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งในส่วนของตัวเรทดอกเบี้ยพิเศษนะครับซับดาว 1.99% 4 ปีนะครับหรือถ้าดอกเบี้ยพิเศษ7ปี84งวดแบบเครดิตดีมากๆ 3.89% เรามีให้ นะครับโทรมาคุยมาปรึกษากันได้เลยรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนะครับเรามีไว้รองรับลูกค้าทุกกลุ่มประเภทเลยนะโอเคนะครับรายละเอียดวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสนใจก็อย่าลืมผมครับโทรหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์คนนี้นะครับหรือถ้าใครจะเข้ามาดูรถเรามีหลายสาขานะครับถ้าเข้าไปก็หรือเข้ามาก็แจ้งได้เลยนะว่าดูคลิปผมมานะครับดูสื่อผมมาติดต่อหาผมเดี๋ยวผมมาดูแลให้เต็มที่เรื่องของทงของแถมโปรโมชั่นต่างๆผมรับรองว่าผมดูแลได้เต็มที่อย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ